เอาพระมาขายพี่
ครับ ผมมันไม่ได้เอากล้องมานะ
ห้องแบบ
ผมนี่ไม่มีวันหยุดเลยพี่เชื่อยัง นี่เต่ารวมพลัง ปูหลิวปานโกรุ่นเนี้ยเด็กโดนระเบิดป่าใส่รถ คนไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อยแต่รถเนี่ยไฟไหม้ทั้งคันอ่ะเรามาดู วันนี้ได้ฝูงเต่าวันนี้ทำฟาร์มเต่าฮะ แทบจะไม่ต้องดูอ่ะผิวมันแท้อยู่แล้วอ่ะผิวมันแท้อยู่แล้วแต่ดูหน่อยนะตัวนี้มันก็มีเก๊เหมือนกันนะครับแต่เก๊ห่าง ดูเป็นโค้ดตอกนะตัวตัดสักๆใช้ได้หมดเลยเนาะตัวตัดไม่ค่อยเหมือนกันนะพี่เนาะตัดขัดคู่
ใช่
ตัวตัดตัวเดียวกันแต่ว่ามันแหว่งคนละที่นะ
ถ้าเป็นน้ำเงินจะตัดอีกตัว
เนี่ยดอกตอกแล้วปิ้นๆขึ้นมาหลังเนี่ยปูดๆเนี่ยแท้เลยตอกเนี่ยปูดๆขึ้นมาเนี่ยแท้เลยของเก๊ไม่ปูดมันจะเป็นนูนส่วนอีกด้านก็จะไม่เป็นโค้ดอันนี้คือเตา
โอเคห้ามจะสั้นๆหน่อย
หางชิดหางชิดเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกกันว่าขวัญใจคนจนแต่คนจนเนี่ยเอาไปใช้แล้วเฮ้ยกลับมีฐานะเขาเลยกลายเรียกเต่ารุ่นนี้เป็นขวัญใจมหาชนขยับมาครับขยับมาเต่านี้เต่าเฉลิมพระเกียรติเนาะ
ใช่
เต่ารุ่นเฉลิมพระเกียรติหลวงปู่หลิวปานโกอีกหนึ่งรุ่นนะ
ข้างล่างก็จะใช้เป็น
หลังก็จะเป็นเทิดพระเกียรตินะครับรุ่นนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับด้านโชคลาภนะครับขยับมา เต่าขุมทรัพย์ขุมทรัพย์จิ๋วเสียดายนะไอตัวเนื้อเงินมันตอกโคตรไม่ค่อยสวยนะ
เออ
แต่เป็นเนื้อเงินอันนี้เต่าขุมทรัพย์
วัดไซทอง
วัดไซทองนะครับเป็นเต่าจิ๋วนะคล้ายๆมหาเสน่ห์แต่รุ่นเนี้ยใช้แทนมหาเสน่ห์ได้เพราะมหาเสน่ห์เหมือนกันมีอะไรกันนี่เต่าย่อหนึ่ง
ย่อรุ่นหนึ่ง
เต่าย่อรุ่นหนึ่งคำว่าย่อรุ่นหนึ่งเนี่ยนะ
เหมือนรุ่นหนึ่งทั้งหมด
เหมือนกับรุ่นหนึ่งโดยทั้งหมดแต่เอามาย่อให้มันกลายเป็นเต่าจิ๋วที่มีลักษณะเท่ากับเต่าเปิดโลก
ใช่ให้เด็ก
ให้เด็กๆได้แขวนนะครับอันนี้เป็นเต่าย่อรุ่นหนึ่งนะครับทุกชิ้นที่นำมาวันนี้เป็นรุ่นที่ทันหลวงปู่หลิวปานโกสร้างก่อนปี 2542 ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือเต่าย่อรุ่นหนึ่ง คือเอารุ่นแรกอ่ะ16อ่ะที่เป็นตัวใหญ่ๆอ่ะเนาะ
ๆย่อ
มาย่อเป็นตัวนี้เขาเลยเรียกว่าเต่าย่อหนึ่ง นะครับจริงๆย่อรุ่นหนึ่งขยับมาที่เต่าเล็กที่ฝันใจสาวๆชอบแขวนกันเพราะหนึ่งราคาไม่สูงแล้วเป็นเต่าที่ใช้ดีอ่ะใช้แล้วเฮงอ่ะทรงซ้อเต่าทรงซ้อชอบนะครับเปิดโลกไปที่ไหนผ่านตลอดไปที่ไหนมีแต่เรื่องดีๆ
เปิดโลก
นี่ในบรรดาทรงซ้อชอบมากนะครับก็จะเป็นเต่าเปิดโลกจิ๋วเปิดโลกจิ๋วหลวงปู่หลิวปานโกชุดนี้คือเต่าที่ทันหลวงปู่ทั้งหมดเลย เราไอ้รุ่นที่ไม่ทันเราไม่เอามาเล่นเนาะแค่นั้นเองอ่ะนะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเรามาว่ากันดีกว่าสุดท้ายนะครับนี่คือเจ้าสัวห้า เจ้าสัวห้าดูก่อนนะเก๊แท้ยังไม่รู้นะเลี่ยมทองมาเหมือนได้เนื้อเงินเนาะ อันนี้ออกจากวัดเป็นหลักหมื่นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เจ้าสัวห้าโค้ดอยู่ตรงนี้นะเป็นเนื้อเงินที่จะออกเหลืองๆนิดนึงนะ
มีโค้ด โค้ดมี number
มีโค้ดมี number นะประมาณนี้ประมาณนี้ดูโค้ดที่เป็นโค้ดตอกไม่ว่าจะเป็น2 3 4 5นะครับนี่เจ้าสัวห้า
ใช่ครับ
โอ้โหแพงนะเนื้อเงินนี่ top สุดนะต้องลองจากเนื้อทองคำทองคำไม่แสนแน่นอนเลยผมว่าเท่าที่ดูมาพี่พระทางผมนะปู่หลิวตอนนี้อาจจะ
ใช่
low ลงมาหน่อยนะอาจจะลงหน่อยแต่ผมซื้อนะราคาที่มันไปกันได้ผมซื้อไว้เผื่ออนาคตพระเวลาเราเล่นพระเนี่ยพระเราต้องซื้อตอนที่มัน low ถ้าซื้อตอนที่มันแพงเราเก็บยังไงเนี่ย1ขายเจ้า2ราคาร่วงคุณขาดทุนการที่คุณจะเล่นพระใหม่สิ่งเดียวที่คุณจะต้องคำนึงถึงเลยคุณอยากเล่นคุณชอบคุณรอแป๊บนึงพระเขามีเวลาลงพอลงปุ๊บคุณช้อนซื้อคุณช้อนซื้อปุ๊บขึ้นเมื่อไหร่คืออะไรครับกำไรคือกำไรครับนะเนี่ยเล่นไม่ยากเลยพระเครื่องเล่นไม่ยาก อ่ะพี่ชายจบราคากันดีกว่าพี่ผมชอบนะแต่ถ้าราคาไปไม่ได้อันนี้ไปก่อนนะพี่
ได้ ได้ ได้
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เอา27,000นะ แล้วชุดเต้านี้เอา19,000
เอางี้แล้วกันพี่ลดไป 2,000 แล้วกันพี่ ถ้าพี่ไม่ขาดทุนนะลองดูก่อนลองคิดดูก่อนถ้าพี่ไม่ขาดทุนนะ
อืมเอากลมๆได้ไหม45ได้ไหม
ผมซื้อ เอาโอเคได้พี่จบนะครับวันนี้ก็นะเป็นคลิปที่พอดีพี่ชายเขาส่งพระมาขายนะครับส่วนตัวผมอะฟิตไม่มีอะไรทำผมก็เลยบอกว่าพี่สะดวกมาโรงพยาบาลไหมนะทัวร์อย่าไปลงพี่เขานะผมฟิตผมไม่มีอะไรทำนะคนเคยเล่นพระจับพระทุกวันนะครับ คุณคิดดูดิผมอยู่โรงพยาบาลอย่างซื้อพระเลยนะฮะก็ส่งกันเข้ามาดูก่อนพี่ถ้าโอเคแล้วมันอยู่กันไม่ไกลเราซื้อกันได้เราซื้อวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปปิดคลิปนะครับซื้อพระโรงพยาบาลเป็นไงอย่างโหดไหมเผื่อใครมีพระแบบนี้เนาะเผื่อมีใครมีพระบ้านไม่ต้องสายเต่านะผมซื้อทุกสายคุณก็สามารถส่งหน้าพระกันเข้ามาดูก่อนนะครับ ส่งหน้าพระกันเข้ามาดูก่อนถ้าผมโอเคคุณอยู่ที่ไหนผมไปผมหักส่วนต่างหักค่าน้ำมันแล้วผมมีกำไรที่จะไปต่อได้ผมซื้อสำหรับพี่ๆนะครับที่อยากจะดูพระนะครับว่าผมซื้อไปเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่พี่ติดตามได้ใน Facebook น๊อตดูไบนะครับกับเพจซื้อทะลุซอยนะครับก็จะเด้งขึ้นให้นะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ต้องการเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนะครับก็จะมีตัวเลขนะครับขึ้นอยู่ด้านล่างเป็น LINE แอดนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมปิดคลิปไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามนะครับกด Subscribe YouTube นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนพี่ชายครับผมขอบคุณมากๆครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ